ในส่วนของทีมโปงลางคะนองกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบั้งไฟโก้ยโสธรยูไนเต็ดซึ่งก็เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับสถิติการพบกันในฤดูกาลที่ผ่านมาเลกแรกทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนยโสธรยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ส่วนเลกหลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กาฬสินธุ์ เอฟ ซี ออกนอกบ้านไปแพ้ยโสธรยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สอง จึงทำให้แมตช์นี้นักเตะกาฬสินธุ์ เอฟ ซี หวังจะเก็บแต้มจากยโสธรยูไนเต็ดให้ได้ มาดูศึก เอ ไอ เอส League Division สอง โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แมตช์ที่ สอง ของทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา คู่ระหว่างเจ้าบ้านโปงลางคะนองกาฬสินธุ์ เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบั้งไฟโก้ยโสธรยูไนเต็ดเริ่มเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเกมก่อนนัดนี้กาฬสินธุ์ เอฟ ซี ออกนอกบ้านไปชนะทีมหนองบัวลำพู เอฟ ซี เกมนัดนี้จึงเป็นแมตช์สำคัญที่แฟนบอลชาวกาฬสินธุ์หวังว่านักเตะจะโชว์ผลงานเรียกแรงศรัทธาจากแฟนบอลและเก็บสามแต้มในบ้านเพื่อลุ้นคะแนนให้อยู่ในอันดับต้นๆของตารางคะแนนในเกมนี้ได้รับเกียรติจากนายวิโรจน์ จวรังสรรค์ผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และนายปรัชญาจินจันทวงศ์รองผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เกียรติเข้าชมการแข่งขัน เปิดเกมครึ่งแรกทีมเยือนยโสธรยูไนเต็ดเขี่ยบอลก่อนและเปิดจังหวะรุกเร็วหวังจะยิงประตูขึ้นนำแต่กองหลังของกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ก็ยังตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นและยังโต้กลับเร็วสร้างเสียงเชียร์จากกองเชียร์สองฝ่ายได้เป็นอย่างดีนาทีที่ สิบห้า แฟนบอลกาฬสินธุ์ได้เฮก่อนครับเมื่ออภิรักษ์อ่อนตาเดาะบอลข้ามศีรษะผู้รักษาประตูของยโสธรเข้าตาข่ายไปอย่างสวยงามแต่กรรมการเป่าครับไม่ให้ประตูครับบอกว่าเป็นจังหวะล้ำหน้ากาฬสินธุ์ยังบุกต่อเนื่องจากยังหวังที่จะเก็บแต้มได้จนมาถึงนาทีที่ สิบเก้า วัชระ เกรียมรำครับ ทำฟาวล์นักเตะกาฬสินธุ์กรรมการแจกใบเหลืองแรกในเกมนัดนี้เกมยิ่งสนุกมากขึ้นเมื่อกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายต่างตีกลองร้องเพลงเชียร์กันอย่างต่อเนื่องหวังสร้างแรงฮึดให้กับนักเตะที่จะยิงประตูให้ได้เป็นฝ่ายทีมยโสธรได้ยิงลูกฟรีคิกในนาทีที่ ยี่สิบสาม แต่ลูกลอยออกข้างประตูไปแบบเฉียดฉิวจากนั้นกาฬสินธุ์ เอฟ ซี โต้กลับเร็วนาทีที่ ยี่สิบห้า อนันต์เหล่าลุมพุกเปิดบอลให้วรศิลป์วรศรีเข้ายิงหน้าประตูแต่ว่านายทวารของยโสธรยังเหนียวรับไม่ได้ยโสธรเกือบได้เฮเมื่อนาทีที่ ยี่สิบเก้า ปรีชาเขื่อนคำซัดเต็มข้อลูกเข้าซ้ายแต่เอ็มเฟเย่เอ็นโจยาในทวารชาวต่างชาติพุ่งปัดออกไปได้ ด้านโค้ชชวพลกมลศิลป์ปรับแผนการเล่นเปลี่ยนเอาเบอร์สองเอกพันธ์คำมลาเข้าแทนเบอร์ยี่สิบห้าอภิรักษ์อ่อนตาหวังเพิ่มเกมรุกเพื่อเจ้าประตูยโสธรนะครับแล้วก็จะสามารถเอาประตูให้ได้แต่เป็นฝ่ายยโสธรที่รุกได้มากกว่าจนทำให้นาทีที่ สามสิบเจ็ด นักเตะกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ทำฟาวล์ณภัทรณพงศ์ครับฤทัยวรีได้ใบเหลืองที่สองท้ายเกมครึ่งแรกเกมยิ่งสนุกทั้งสองทีมเปิดเกมรุกกันอย่างมันครับแต่ยังไม่สามารถทำประตูกันได้หมดเวลาครึ่งแรกยังเสมอด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เริ่มเกมครึ่งหลังกาฬสินธุ์เปิดเกมเร็วออกทางขวาถึงนาทีที่ ห้าสิบ เป็นนักเตะยโสธรยูไนเต็ดทำฟาวล์กองหน้าทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ได้ใบเหลืองเพิ่มเป็นใบเหลืองที่สามในเกม เกมยิ่งสนุกมากขึ้นกองเชียร์ส่งเสียงเชียร์และก็มีลูกหวาดเสียวครับให้ได้เฮกันอีกหลายลูกแต่ก็ยังไม่สามารถทำประตูกันได้จากนั้นโค้ชกาฬสินธุ์ เอฟ ซี เปลี่ยนตัวส่งเบอร์เก้าสุริยานาสินส่งเข้าลงแทนเบอร์ยี่สิบสามนิวัฒน์วงวิเศษแต่ก็ยังไม่สามารถแก้เกมได้กลับเป็นทีมยโสธรยูไนเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่หกสิบแปดเมื่อปรีชาเขื่อนคำยิงลูกเข้าตะข่ายทีมเยือนขึ้นนำเจ้าบ้านไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์กองเชียร์ยโสธรยูไนเต็ดได้เฮก่อนและนาทีที่เจ็ดสิบเฉลิมพลสะมูลนักเตะกาฬสินธุ์ เอฟ ซี เข้าสกัดบอลหนักจนกองหน้ายโสธรยูไนเต็ดลงไปดิ้นกลางสนามครับกรรมการแจกใบเหลืองให้ทันทีต่อมาในนาทีที่แปดสิบกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ได้เฮบ้างเมื่อวรศิลป์วรัยศรีกองหน้าตัวทำเกมได้ลูกฟรีคิกระยะสามสิบห้าหลาซัดบอลเข้าตรงตะข่ายไปอย่างสวยงามสกอร์ขยับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง บอลยิ่งสนุกมากขึ้นต่างฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าหากันหวังทำประตูเพิ่มให้ได้แต่ก็ไม่สามารถทำประตูกันเพิ่มได้หมดเวลากาฬสินธุ์ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอยโสธรยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งไปทีมละหนึ่งแต้มส่งผลให้ขณะนี้ทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ยังรั้งอันดับที่ห้าของตารางคะแนนจากการแข่งขันทั้งหมดสองนัดมีสี่แต้มสำหรับนัดต่อไปกาฬสินธุ์ เอฟ ซี จะออกนอกบ้านไปเยือนทีมสุรินทร์ เอฟ ซี ทีมอันดับแปดของตารางโดยจะพบกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุรินทร์ในเวลา สิบหกนาฬิกา จึงขอเชิญชวนแฟนบอลชาวกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ร่วมเดินทางไปเชียร์ทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ให้เก็บสามแต้มจากบ้านของสุรินทร์ เอฟ ซี ในวันและเวลาดังกล่าวสำหรับภาพการแข่งขันและคลิปวิดีโอบันทึกการแข่งขันสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท kalasin fc ดอท เน็ต รวมถึงคลิปข่าวที่ออกอากาศจากสถานีโทรทัศน์ เอ็ม ที เคเบิล ที วี ในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็ม ที เคเบิล ที วี ได้เป็นผู้สนับสนุนหลักในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์อีกด้วยและหากหน่วยงานบริษัทห้างร้านใดสนใจจะสนับสนุนกองเชียร์ทีมฟุตบอลกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ในการจัดกิจกรรมการเชียร์สามารถสนับสนุนอุปกรณ์การเชียร์โดยติดต่อได้ที่คุณตั้มโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท kalasin fc ดอท เน็ต